ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ในวโรกาส อภิรักขิตสมัย อุดมมงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นปีมหามงคลสมัย แปดสิบเจ็ด พรรษา ในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมานนวลเกิด นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดพิษณุโลก ขอน้อมเกล้า น้อมกระหม่อม กราบบังคมทูล ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความปลาบปลื้มปิติ ชื่นชมโสมนัส ด้วยความจงรักภักดีเป็นล้นทน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพยาธิ ดำรงสถิตดังร่มฉัตร ปกเกล้าปกกระหม่อม พระบารมีของพระองค์ ได้ปกป้องเหล่าข้าพระพุทธเจ้า ให้ร่มเย็นเป็นสุขด้วยดีตลอดมา ขออำนาจอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อันเป็นนิรัตติสัยบุญเขต อีกทั้งพระเดชาแห่งพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจักรวาลพิภพ ตลอดจนพระรานิสงส์อันเกิดเนื่องด้วยพระบารมี ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงเสียสละอุทิศพระราชทาน แก่พระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ได้โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ดำรงสถิตในสิริราชสมบัติ เพียบพร้อมด้วยพระบุญญาธิการ พระบารมีแผ่ไพศาล ดุจร่มโพล่มไทร แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วร่าตลอดกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ